สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cont.Fusion Channel ครับผม กัดวิง1และกัดวิง2เซตนะฮะ จากเรื่อง Ultraman มีมาสองลำอย่างนี้เลยนะครับ วิธีดันฐานออกนะครับ
คนรูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี
ปีกขยับได้ครับผม
คงมีแค่เพียงหัวใจ สำหรับคนอย่างฉัน
แล้วก็บอกถึงจุดที่ใช้ปัก
ไม่ว่าจะทำอย่างไรก็ไม่มีใครต้องการรอไม่ว่า
อันนี้กัดวิง2ขยับตรงไหนได้บ้าง อันเนี้ยแหกได้ ใช่ไหมครับ เอาแล้วไง โอเค โอเค แหกได้ แทน ขยับปีกเพื่อยิงปืนใหญ่ นี่คือ กัดวิง2
เหนื่อยใจกับเรื่องแบบ
อีกหนึ่งก็จะเป็นกัดวิง1
ข้ามปีถึงที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใครสนใจ จะมีสักคนไหม
ปีกก็ วืบ
ไม่มีใคร
ก็เป็นกองกองแกงแกงหน่อยนะครับ วืบเสร็จแล้วไง
เบื่อแล้ว
อย่างเงี้ยเหรอ
แต่
โอ๊ย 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 อ๋อ โอเค แทนแทน จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ นี่คือทั้งหมดที่มี <laughs> แล้วก็ฐาน โอเค ฐานอันนี้จะเป็นลวด เป็นลวดดัดได้นะครับ ดัดได้ วันนี้เป็นแบบ ปักแบบตรงๆนะ อ๋อ ฐานก็จะเขียนคำว่ากัดไว้ด้วย กัด ปักตรงๆ ก็จะเป็นอย่างนี้ โอ้ แต่ไม่ค่อยอยู่แฮะ จะเฉียวก็ โอ้ยเนาะ ได้อยู่ โอ้ โอ้ย กลัวหักเลยว่ะ กลัวหักมากๆ
ให้เหมือนอยู่บนสวรรค์ไม่ว่าเราฝันหรือว่ายามตื่น ถ้าเธอคิดเหมือนกันอย่าฝืนโปรดช่วยยืนยันให้ฉันได้มั่นใจ
โอเค ให้เขาอยู่ท่านี้น่าจะโอเคกว่านั้นเนี่ย เข้าสู่ช่วงวัดความสูงครับผม คนที่พอจะเข้าธีมกับ กัดวิง1กับกัดวิง2ได้นี่ก็Ultraman Z Alpha Age แล้วก็ Godzilla Kong vs Godzilla นะครับ แล้วก็ Kong vs Godzilla Great Ape Vegeta Thanos Snape Piccolo Iron Spider Triple H Gohan Harry Potter Tony Stark Whis Playmaker Executioner โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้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 